โลโล 1 2 3 4 <laughs> เขาว่า Photoshop มันอัปเดตเรื่องการ select subject นะฮะ select subject ลองดู เมื่อกี้กดไปแล้ว แต่ที่อันนี้มันคือทำนานได้แล้วทำได้นานแล้วใช่ไหม ก็แต่สิ่งที่มันทำได้เพิ่มจาก Photoshop ใน iPad ก็คือ Refine Edge Refine Edge ว่า Edge วะ Edge มั้ง Edge มั้ง ช่างมันเถอะ <laughs> อ๋อ เหมือนในคอมเลยฮะ เห็นไหมครับ สังเกตดูขอบนะ เดี๋ยวเราจะไปแก้อะไรมันได้บ้าง ลองดูดิ อ๋อ อันนี้ปรับฟุ้งครับ ปรับฟุ้ง Smart Radius ล่ะ เออว่ะ มันใช้ได้ Smooth Fade อ๋อ เข้าใจละ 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 Contrast Contrast อ๋อ ข้างบนนี่คือ 20% อยู่ อ๋อ คืออะไรวะ Refine Edge 20% ไม่สวยเลยเนาะ Contrast น้อยพอ เออว่ะ Contrast น้อย โอเค งั้นศูนย์ไปเลย ใช่ อ้าว ไม่สวยอีก <laughs> อ๋อ มันกำลัง render ครับ ค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ย กดไม่กี่ครั้งเอง เป็น Layer Mask ปึ๊บ กด Done เอ้ยยะ เสร็จเลย ลองเทสีดูดิ เออว่ะ เข้าท่าว่ะ เข้าท่าว่ะ ปรับอะไรได้อีกอะ Bright Contrast ลอง Bright ดิ ลอง Bright ก่อน เออว่ะ เข้าท่าว่ะ อ้าว ใครที่ใช้คอมอยู่ ก็ใช้ต่อไป ส่วนนั้น ใครที่ใช้ iPad อยู่ก็น่าจะง่ายขึ้นเนาะ เมื่อก่อนนี้ปรับไม่ได้นี่ต้องมาบัดเอาทีละนิดทีละนิด ตอนนี้โอเคครับ ผมชอบ ชอบ ชอบ แต่ถ้าจะให้ชอบกว่านี้คือน่าจะ น่าจะเลย น่าจะมี dodge อะไร dodge and burn ไงอันนั้นน่าจะ work กว่า น่าจะ work ขึ้นไปอีก dodge and burn ก็คือใน Photoshop อันนั้นมันทำได้เนาะ อ้าว ผมทำอะไรวะเนี่ย โอ้ผิดฮะ ถ้าอย่างนี้ต้องปัดไปเลย ปึ๊ก โอ้โห ดิน ช่างมันถือว่าอย่างนี้ก็สวยละ เลเวลสักหน่อยไหม เลเวล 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 adjustment เลเวลหาไม่เจอ ไม่มีผลเหรอทำไมไม่มีผลอ่ะ เลเวล เลเวล ทำไมไม่มีผลนะ หรือว่าเจ๊ง มันทำได้ layer เดียวเหรอ แต่พูดถึงว่าค่อนข้าง work อะ แต่เหลือน้อยนี่แหละดูครับ น้อยน้อยน้อย เดี๋ยวลบให้สักหน่อย คาใจ ผมทำแค่นี้นะครับในการส่งสต็อกก็แค่นี้ ไปใส่ keyword ใน ทีหลังครับ แสดงว่าลบผลได้ เอ้า ไปโดนหัวมันตอนไหนเนี่ย นั่นไง ปากกาก็ของถูกก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> เดี๋ยวแก้นี้คืนก่อนฮะ ได้ไหมเนี่ย อ้าว ผมไปโดนตรงไหนวะเนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ต้องดูก่อนว่ามันไปโดนตรงไหนฮะ อันนี้กลับมาแล้ว ถึงตอนเลเวล ไบแล้ว เมื่อกี้ทำอะไรไปนะ ลบสิว ลบสิว ลบสิวอะ นี่แหละ ปากกามันของปลอมไง ถ้าปากกามันของแท้นี่มันก็ ถ้าจะโอเคละ มือมันกดไม่ได้ดังใจด้วยฮะ แต้มๆเอา เมื่อกี้ตรงขนมี นี่ไง ค่อนข้าง work อะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นบัตรแปรงเล็ก สีขาว ไม่ฟุ้งครับ ไม่ฟุ้ง ต้องฟุ้งนิดนึง เราลองที่ 50 เออ ได้ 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 โอ้ ใหญ่ไปเปล่า โอ้ ใหญ่ไป ฟุ้งลงมาหน่อย โอ้ ตามหลอกมากเลย ลดมาอีก ปรับอะไรได้อีกอะ ถ้าปรับไม่ได้ก็ New Layer ขึ้นมา แล้วก็ Opacity น่าจะกลืนละ โอเคครับ เรียบร้อย <laughs> ขี้เกียจ สายขี้เกียจ แต่งรูปสายขี้เกียจ ส่งไป Lightroom จบครับ แค่นี้ เดี๋ยวหยุดบันทึกกันเนาะ